สวัสดีค่ะทุกคน เราจะมาให้ดูงาขาวนะคะ งาขงาขาวคั่วนะคะ คั่วแต่เราไม่ได้คั่วนะคะ เราทอด ในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ มันก็เหมือนเหมือนกัน งาขาวแล้วเราก็จะมาใส่ ปั่นนะคะ เราจะเรียกสูตรนี้ว่าคืองาขาวคั่วบดนะคะ แล้วก็ผักผักผลไม้ของเราที่เราซื้อมาเมื่อวานนี้ค่ะ ที่ซื้อมาเป็นเซต เราก็จะมาทำแบบนี้ไว้ ก็จะมีกีวีแอปริคอตแล้วก็บรอกโคลีนะคะ เอ่อ มันจะถ้ากินนี้มันไม่อร่อยค่ะ ก็คือเราจะปั่นใส่กับนูเซตโปรตีน หรือไม่งั้นก็ปั่นใส่กับโยเกิร์ตนะคะ แต่คาดว่าจะได้ปั่นใส่นูเซตโปรตีน นี่ค่ะ ที่ซื้อมาเมื่อวานก็กินได้กี่วัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดวันค่ะ แปดวันซื้อมาประมาณสามร้อย สามร้อยบาท ประมาณเนี้ย สามร้อยสิบบาท ค่ะ ทำแบบนี้ไว้นะคะ แล้วก็มัน อันนี้มันม่วง อันนี้เราแช่ฟรีซไว้ก่อนนะคะ แช่ แช่ฟรีซไว้ก่อน เพราะว่าอีกประมาณ เอ่อ อีกสองวันเราถึงจะได้กิน เราถึงจะได้ทานนะคะ ส่วนมันอันนี้เราจะทานพรุ่งนี้เราก็เอา เอา เอาใส่ไว้ในช่องธรรมดา ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมีพวก พวกถั่ว เอ่อ เรา เรามีถั่ว เรามีถั่ว เรามีลูกเดือย แล้วเราก็มีอะไรนะ อีก อีกอย่างหนึ่งอ่ะ อ๋อ ถั่วแดง ถั่วดำ ถั่วแดง ลูกเดือย ซึ่งเราขาดเมล็ดเชีย เชียซีด ที่ ที่เพื่อนครัวค่ะ เราขี้เกียจไปที่อื่นแล้วเมื่อวานนี้ไปหลายที่ ที่เพื่อนครัวที่เชียงใหม่เขาก็มีเมล็ดเชียแต่เป็นกรอกถุง อันนี้เราก็ไม่กล้าที่จะซื้อนะคะ เพราะว่ามัน มันเม็ดเล็กเนาะ มัน มันต่างกับพวก มันต่างกับพวกผักแช่แข็ง ผักผลไม้แช่แข็ง อันนี้เขาก็เอามา เอามาแพ็คแพ็คใส่ถุง ขายให้เราเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เราคิดว่าเราทานได้แต่ถ้าเป็น เขามี erythritol ด้วยนะ erythritol ด้วยแต่ว่ามันแบบ กรอกถุงอะ กรอกถุงมาเรา มาจากฝรั่งเศสด้วยนะ เดี๋ยวคิด มันน่าจะไม่มันน่าเชื่อถือได้นะเพื่อนครัว เราว่าน่าเชื่อถือได้เขาคงไม่ทำเสียชื่อเขาหรอก เราจะลองคิดดูอีกทีหนึ่งนะถ้าได้ erythritol มากินแทนน้ำตาลนี่ก็ถือว่า เพราะว่ามันหาซื้อยากแล้วก็ส่วนมากจะหาซื้อในเว็บไซต์ ค่ะ แล้วก็ มีอะไรอีกข้าวโอ๊ต อืม ก็ มีเท่านี้ค่ะสำหรับอาหารของเรา แล้วที่เราบอกว่าท้องมันไม่ย้วยจริงๆมันก็ย้วยนะคะทุกคน แต่คือย้วยน้อยกว่า ย้วยน้อยกว่าตอนแรก คือมันลดปริมาณย้วยแต่แต่ก็ยังย้วยอยู่ ยิ่งผอมยิ่งย้วย เออ เออเราก็เลยคิดว่าสงสัย ต้องออกกำลังกายค่ะ ถ้าไม่ออกกำลังกายมันมันมันย้วยแล้วเราคิดว่าออกกำลังกาย จะต้องเป็นฟิตเนสด้วย หนักมากค่ะสำหรับเรานะ ฟิตเนสมันจะหนักมากแต่ยิมนี่สนุก ค่ะวันนี้มามามาสรุปอาหารให้ให้ดูเฉยๆค่ะว่าเราทานอะไรบ้างแล้วก็นูเซตโปรตีนนี่คือหมดเกลี้ยงแล้วก็วันนี้สั่งไป อีกสามวัน เราจะไม่ได้ทานนูเซตสามวัน มันจะส่งผลไหม ค่ะขออนุญาตบอกเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อ๋อ มาบอกว่าที่ที่เราทานเนี่ยมันขาดวิตามินผักและผลไม้ไปใช่ไหมเราก็เลยหาสูตรได้แล้ว ก็อย่างที่บอกที่ในตู้เย็นเมื่อกี้อะค่ะก็จะมีผักผลไม้แล้วเราก็จะปั่นใส่กับนูเซตโปรตีนใช่ไหมก็ได้ ก็ได้ครบละ ค่ะ ได้ครบแล้วแล้วก็มีอันนั้นคือเป็นน้ำ เป็นสมูทตี้ โปรตีน สมูทตี้โปรตีนวิตามินเนาะ แล้วเราก็จะมีพวกกากใยไฟเบอร์ก็คือพวกถั่ว ถั่วนี่ก็โปรตีนเน้นๆเหมือนกัน โปรตีนจุกๆเหมือนกัน พวกถั่วพวกมันพวกอะไรก็จะแยกมาอีกถ้วยหนึ่งโยเกิร์ตข้าวโอ๊ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวถ้าวันไหนพร้อมแล้วจะ แชร์ให้ดูอีกครั้งนะคะ เคยแชร์ให้ดูในคลิปก่อนๆแล้ว ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ คลิปนี้ยาวอีกแล้ว เดี๋ยวโพสใน TikTok ไม่ได้ถ้ายาวเกินสิบนาทีนะคะ ขอ ขอไปปั่นนี้ค่ะ งาขาวคั่วบด สี่ช้อนโต๊ะ มีแคลเซียม สองร้อยสี่สิบสี่ ถ้าขี้เกียจกินแบบนี้ เพราะว่ามันต้องไปผสมกับอย่างอื่น กว่าจะได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย เราไม่เคยกินถึง หนึ่งพันสองร้อย เลย มวลกระดูกเราก็สลายลงเรื่อยๆเรื่อยๆแบบ เน้นแต่โปรตีนนี้ก็เหนื่อยแล้ว แล้วทีนี้เราจะ ต้องมาเรื่องแคลเซียมสำคัญพอๆกันเนาะ กระดูก คือกลัวกระดูกพรุน กลัวกระดูกเปราะ คือถ้าอายุเยอะแล้วล้มนิดเดียว เราก็เจอมาแล้วเนาะ เนี่ยที่เจ็บ เจ็บมาคือนิดเดียวนี่มันก็เจ็บเลยค่ะ ถ้าคนแก่แล้วนะคะ แล้วคราวนี้ เอ่อ พูดถึงแคลเซียม เออ มันก็มีในกุ้ง กุ้งฝอย กุ้งฝอยทอดนะคะ เคยเห็นไหมกุ้งฝอยชุบแป้งทอด เราก็ไม่ต้องชุบแป้งทอด แล้วก็มาเราก็เอากุ้งฝอย หนึ่งร้อยกรัม หนึ่งร้อยกรัมได้ครบเลยค่ะ หนึ่งร้อยกรัมมีแคลเซียมประมาณ เก้าร้อย แปดร้อย ก็ตีซะว่าพันหนึ่งอะ แคลเซียมเพียงพอแล้ว นะคะ เราจะเอา กุ้งฝอยหนึ่ง ร้อยกรัมเนี่ย มาใส่กับงาขาวคั่วบดอีกสักสี่ช้อนโต๊ะนี่ก็คือ วันนั้นคุณก็ได้รับแคลเซียมเพียงพอ แต่ใครจะไปกิน ใครจะไปกินแบบนั้นได้ทุกวันทุกวัน ใช่ไหมคะ หรือว่าเราจะกินได้ มันก็น่าจะกินได้เนาะ แค่กุ้งฝอยทอด หนึ่งร้อยกรัม เดี๋ยวเราจะลองดูนะคะทุกคน อ่า แล้วก็จะมาเปรียบเทียบราคา ว่า เดี๋ยวนะคะทุกคน เราขอคลิปถัดไปนะ นะคะ